การปั้นด้วยการขด วัสดุและอุปกรณ์ เริ่มจากดินน้ำมันครับ ขวด ไม้บรรทัด และแผ่นรองปั้น เริ่มต้นนะครับ เราก็เริ่มจากการนวดดินครับ ด้วยการแบ่งดินออกมาแล้วก็บีบดินนะครับ ให้ดินนั้นมีความเหนียวนุ่มเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ นี่คือประโยชน์ของการนวดดิน แล้วก็ถ้าดินมันก้อนใหญ่นะครับ เราก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะ นอกจากการแบ่งดินแล้ว เราก็มีการใช้ขวดนะมาเป็นตัวช่วย หลังจากนั้นเราก็จะมาปั้นดินเป็นรูปทรงกลมครับ แล้วใช้มือบีบนะครับ บีบให้แบนครับ เป็นแผ่นแบนๆ ถ้ากลัวไม่เรียบนะ นักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดมาช่วยนะครับ กั้นขอบแล้วก็กดให้มันแบนเรียบเสมอกัน ส่วนนี้จะเป็นส่วนของฐานนะครับ ฐานของแจกัน เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็เอาดินน้ำมันนะมาใช้มือคลึงครับ คลึงให้เป็นเส้นๆ คล้ายๆเราปั้นงูครับ แต่เส้นที่เราปั้นนี่นะครับจะเล็กนะครับ มีเส้นแถมจะเล็กๆนะ ไม่ใหญ่นะครับ นักเรียนต้องเล็กกว่าดินสอที่นักเรียนใช้อีกนะครับ เส้นเล็กเลยนะ ปั้นไว้นะครับ นักเรียนอาจจะปั้นยาวก็ได้ครับ คลึงจนมันยาวก็ได้นะ เดี๋ยวเราค่อยตัดแบ่งนะครับ เพราะการที่มันยาวเกินไปมันจะทำให้เราทำยากนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาเส้นที่เราปั้นเมื่อกี้นี้นะครับ มาวางบนฐานรูปทรงกลมของเรา แล้วก็ขดทับตามกันไปนะครับนะซ้อนขึ้นไปเลยครับ ซ้อนขึ้นไปนะเมื่อหมดเส้นแล้วก็ต่อครับ ต่อที่เดิมเวลาต่อเส้นเนี่ยหรือซ้อนกันเนี่ยให้นักเรียนกดลงไปนิดนึง เพื่อให้เส้นมันยึดติดกันนะ ไม่งั้นมันจะหลุดนะ มันต้องยึดติดกันด้วยกันเธอนักเรียนกดลงไปนิดนึงนะครับ ต่อเส้นนะ ออกแรงนิดนึง กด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 ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นะครับน่าจะเป็นทรงแจกันเนี่ยตรงคอมันต้องเล็กใช่ไหมนักเรียนครูก็จะพยายาม จัดดินนะครับให้มันบีบเข้ามาข้างในนะครับให้คอมันสูงขึ้นและเล็กลงแคบลงนะครับ เวลาตรงเนี้ยนักเรียนต้องค่อยๆบีบดินนะให้มันติดกันด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดนะต้องค่อยๆบีบไปเรื่อยๆนะครับ พยายามทำให้มันเป็นคอให้เล็กๆนะมันจะได้มีรูปทรงที่มีความแตกต่างนะมีอ้วนมีเล็กนะครับตามที่เราต้องการนะ พยายามนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้รูปทรงตรงของครูเนี่ยคอแจกันมันเล็กลงแล้วทีนี้ครูก็จะ ขดต่อขึ้นไปเรื่อยๆนะให้มันสูงขึ้นคอยาวๆหน่อยนะไปเรื่อยๆนะครับ สูงขึ้นไปจนรู้สึกว่าพอแล้วนะครูก็จะบีบปากให้แบนๆนะมันปากแจกันแบนๆนะครับ เป็นไงครับผลงานเสร็จแล้วนะครับครูหวังว่านักเรียนจะทำได้แบบนี้นะลองสู้ดู แล้วเราพบกันใหม่นะครับ